สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำเนยใสกันหรือที่เรารู้จักกันในนามว่าเนยกีนั่นเองนะครับ เนยกีเนี่ยก็ทำมาจากเนยแท้ๆแล้วก็นำมาตั้งไฟอ่อนๆ เพื่อที่จะแยกองค์ประกอบของเนย 3 อย่างออกจากกัน นั่นก็คือไขมันเนย น้ำ แล้วก็ตัวเนื้อนมนะครับ โดยเราจะให้น้ำเนี่ยระเหยออกไปด้วยการตั้งไฟอ่อนๆ แล้วก็เคี่ยวไปเรื่อยๆ อันนี้ต้องเน้นเลยว่าไฟเนี่ยต้องอ่อนจริงๆเลยเพราะเนยเนี่ยแม่งไหม้ง่ายมากเลยนะครับ แล้วสิ่งที่เหลืออยู่เนี่ยมันก็จะเป็นในส่วนองค์ประกอบอีก 2 อย่าง นั่นก็คือตัวเนื้อนมกับตัวไขมันเนยนะครับ ซึ่งเจ้าไขมันเนยที่เราได้จากการทำเนยกีเนี่ยจะมีคุณสมบัติพิเศษอย่างหนึ่งก็คือว่ามันจะมีจุดเกิดควันที่สูงกว่าการใช้เนยธรรมดา พูดง่ายๆเลยก็คือว่าถ้าเราเอาตัวกีเนี่ยมาทำกับข้าวแทนเนยเนี่ยมันก็จะไหม้ยากกว่านั่นเองนะครับ ทีนี้พอเคี่ยวได้ที่แล้วเนี่ยเราสังเกตได้ว่าตัวเนยจะใสขึ้นนะครับ แล้วก็จะมีการแยกกันระหว่างไขมันเนยกับตัวเนื้อนมอ่ะเดี๋ยวเราจะมาลองกรองดูนะครับว่านี่คือส่วนของไขมันเนยหรือว่าเนยใสหรือว่ากีนั่นเองนะครับเอาไปทำอาหารทำขนมได้ และในส่วนนี้ก็จะเป็นในส่วนของเนื้อนม หรือภาษาอังกฤษเขาจะเรียกว่า solid milk นะครับ สังเกตได้ว่าในคลิปนี้ผมจะพยายามขูดออกมาจากตัวภาชนะนะครับ แล้วก็มาเก็บเอาไว้ อันนี้มีสาเหตุนะ จะบอกให้ คือตัวเนื้อนมเนี่ย บอกตรงๆเลย อร่อย อร่อยเลยแหละ ตัวเนื้อนมเนี่ยจะเป็นส่วนขององค์ประกอบที่อยู่ในเนยนะครับ ก็คือเป็นส่วนที่ให้ความรู้สึกครีมมี่ นุ่มนิ่ม ละมุน อะไรประมาณนี้ มันก็คือส่วนที่เป็นคาร์บของเนยนั่นแหละนะครับ เอามาทำขนมใส่น้ำตาลอร่อยมากๆ จะบอกให้ ยังไงก็ลองไปทำดูกันเด้อครับ